ยิ่งกว่าฝาแฝด เปิดภาพสาวที่หน้าตาเหมือนกับไอยูจนน่าตกใจ ตะลึงทั้งโซเชียลเมื่อมีการแชร์ต่อคลิปของสาวรายหนึ่งกำลังโชว์เต้นอยู่ในแอปพลิเคชันชื่อดัง ซึ่งคนที่เห็นคลิปนี้ครั้งแรก ต่างก็คิดว่าเธอคือไอยูไอดอลสาวท็อปสตาร์จากเกาหลี แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างสิ้นเชิง เพราะเธอคนนี้คือ สาวเจ้าของ account wenhoney เธอเป็นสาวชาวจีนแท้ๆ ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับไอยูมากจนน่าตกใจ งานนี้เล่นเอาสับสนกันไปทั้งเว่ยป๋อ จนชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์กันมากมาย เช่น ฉันคิดว่าเธอคือไอยูจริงๆ เธอทำเอาทุกคนสับสนไปหมด และนั่นก็คือไอยูไม่ใช่หรอ เธออาจจะดูเหมือนไอยูเฉพาะในคลิปเท่านั้นหรือเปล่า บางทีเธออาจจะใช้ฟิลเตอร์ ฉันไม่คิดว่าเธอจะดูเหมือนไอยูมากขนาดนั้น และอีกมากมาย และคุณล่ะ คิดว่าสาวคนนี้หน้าตาเหมือนไอยูหรือเปล่า?